ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม ลงจอดอย่างปลอดภัยครับผมอยู่ โกลบอลเฮ้าส์สาขาโคราชครับผม มานี่ เอาเหล็กจากปราจีนมาส่งครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการ วิธีการแล้วก็ขั้นตอนการมาส่งเหล็กอยู่โกลบอลเฮ้าส์นี่เฮามาถึงแล้วเฮาต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ครับผม อันดับแรก อันนี้ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนครับผม มาฮอดประมาณ 4 ทุ่ม ฮอด 4 ทุ่มผมก็มาจอดรถนอนท่าบัดนี้ก็ไปติดต่อรปภ.เพิ่น บอกว่า ให้จอดนอนท่าประมาณจัก 8 โมงครึ่งจะมีเจ้าหน้าที่มา เริ่มเฮ็ดงานแล้วเราก็ค่อยเอาเอกสารเราไปยื่นครับผม เอาตั๋วเอาหยังไปยื่นนี่แหละครับผม ถ้ามาหลายคันก็จะได้มาจอด ต่อแถวต่อคิวกันอยู่จั่งซี้ล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาคันเดียว ตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้าๆก็อาจจะมีรถตามมาอีกครับผม นี่แหละครับก็ประมาณนี้การขึ้นเหล็ก อันนี้เป็นเหล็ก เส้นพับ เหล็กเส้นพับครับผมยาว 10 เมตร แต่ว่าเขาเจ้าพับแล้วมันก็จะเป็น2ตั้งประมาณนี้ครับ รวมแล้ว26มัด ครับ สำหรับการรัดผ้าใบรัดหยังกะ แล้วแต่วิธีแล้วก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนของแต่ละคันครับผมสำหรับของผมกะยังบ่ทันได้เป็นระเบียบเรียบร้อยปานใดครับผมยังบ่ทันได้เก่งเกี่ยวกับเรื่องผ้าใบปานใดผมก็เน้น จั่งใดล่ะแบบปลอดภัยคล้ายๆว่าเน้นจั่งใดก็ได้อย่าให้ ชายมันกระพือครับผมชายกระพือแล้วก็เบิ่งผ้าใบดีๆอย่าให้มัน รั่ว ถ้าฝนตกหรือว่า น้ำมันอาจจะซึมได้ครับผมเพราะว่าเกี่ยวกับเหล็กนี่ สิ่งสำคัญที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือเรื่องฝนเพราะว่าถ้าฝนตกถูกน้ำถูกหยังมันสิเป็นสนิมครับผมเหล็กเพราะว่าเขาเจ้าเอามาขายต่อเนาะ บ่แม่นเราไปลงหน้างานเราก็ต้องระมัดระวังเพิ่มความ รอบคอบ เพราะว่าอยู่ข้างในเดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่ง มีทั้งผ้าลายฟ้าผ้าฟางครับผมผ้าฟ้าขาวอะล่ะ แล้วก็แผ่นโฟม กัน เทิงกันน้ำเทิงกันลวดแหลมๆมันจะแทงผ้าใบเราขาดครับผมหลายชั้นอยู่ครับขึ้นเหล็กเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหลายอย่างหลายขั้นตอนครับผมทุกอย่างล่ะครับผมสำหรับงานผ้าใบก็ต้อง สำคัญเลยคือการสินค้าเสียหายชำรุดเสียหายครับผมบ่ว่าจะเป็นของโคลนของถูกฝน ของเปียกประมาณนี้ครับผม เนาะ เฮาก็ต้องรัดสเตย์รัดอิหยังให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเปิดผ้าใบเบิ่งครับผม แต่ละชั้นแต่ละขั้นตอน ว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่เด้อ อันนี้เป็นเพียงแนวทางครับผม สำหรับพี่น้องที่เพิ่นขับอยู่แล้ว เพิ่นก็อาจจะมีวิธี มีอุปกรณ์เครื่องมืออิหยังที่ครบครับผม เฮ็ดงานสะดวกสบาย แต่ว่าของผมก็ใช้สำหรับ จั่งใดล่ะ แบบอุปกรณ์ที่เฮามี แต่ว่าเน้นให้มันปลอดภัยที่สุดครับผม นะครับ จะประมาณนี้ เบิ่งการเก็บชายเก็บหยังของผมก็บ่ค่อยละเอียด ผมมีหม่องใดพอดึงพอมัดได้ ผมก็ดึงๆ มัดๆ ไปก่อน ซี้ล่ะครับ เน้นให้มันอยู่ว่าซั่น บางเทื่อก็อุยุอะยะอยู่ จั่งซี้ครับ แต่ว่ามันบ่กระพือหรอกครับ ผมแล่นมาก็บ่กระพือ ประมาณ 200 โลเนี่ยแหละครับผม บ่ไกล เน้นจั่งซี้ครับผม ก็รัด เดี๋ยวผมจะได้เปิดผ้าใบ เบิ่งทีละขั้นตอน รถของผมมันก็จะยากแหน่ เพราะว่ามันบ่มีบังเกอร์ครับผม บ่มีบังเกอร์ ถ้าผู้ใดขับรถก็ต้องเบิ่งว่ารถถ้ามีบังเกอร์ มันจะมีหม่องเก็บผ้าใบ แล้วก็บ่ฮู้นะครับผม เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมันคือเป็นตาเฮ็ดง่าย บัดถ้าของเจ้าของมาบ่มีบังเกอร์ มันละเก็บยากครับผม เบิ่ง เก็บชายเก็บหยังซี้นะ อุยุอะยะจั่งซี้ล่ะครับ เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บผ้าใบครับ 8 โมง 15 นาทีครับผม เริ่มทยอยเก็บสเตย์ครับผม เก็บสเตย์ไว้เป็นบางส่วน แล้วก็ปลดเชือกเป็นบางส่วนครับผม อาจจะรอ 8 โมงครึ่งครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นมา เราก็สิได้ไปยื่นตั๋วยื่นเอกสาร ว่าสิเอาจั่งใด สิลงจุดใดจุดใดครับผม สำหรับขั้นตอนการส่งเหล็กโกลบอลเฮ้าส์ ทุกสาขาน่าจะเป็นประมาณนี้ครับผม เพราะผมก็แล่นมาสี่สาขา ห้าสาขาก็เฮ็ดลักษณะนี้คือกันครับผม โอเคครับ เดี๋ยวขอเก็บสเตย์เก็บผ้าใบก่อนครับ โอ้ เก็บผ้าใบหนังเรียบร้อย ส่งเมียครับ ขนาดสองคนเนี่ย บ่แม่นเก็บดอกครับ ผมม้วนๆ เอาเลยครับนี่ กะคลุมสามชั้นไป อันนี้เป็นผ้าใบกันน้ำ ผ้าใบหนังกันน้ำ เก็บพับเรียบร้อย ก่อนจะคลุมผ้าใบผมก็จะเอาผ้าฝ้าคลุมอีกชั้นหนึ่ง กันหยังครับ เวลาเฮาดึงผ้าใบจั่งซี้ มันจะได้บ่เกี่ยวกับส้นเหล็กอะนะ มันจะมีส้นเหล็กข้างใน เดี๋ยวให้เปิดเบิ่งทีละชั้นครับผม เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวก็ค่อนข้างจะใช้เวลาหลายแน่ครับผม โอเค เดี๋ยวม้วนผ้าใบมา ไป สุดหล่อ ม้วนผ้าใบมา เออ ไอ้ม้วน ม้วน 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 เออ ม้วนมา กำแน่นๆ ค่อยๆ ระวังตก ขึ้นไปเหยียบเทิงเหล็กอะ มันจะมีส้นเหล็กอยู่ นี่ครับ มันคลุมไว้ มันก็ค่อนข้างจะนั่น อันนี้เป็นใส่เทิงคุ้มแป้งเทิงคุ้มเหล็กครับผมค่อนข้างจะเลอะเนี่ย แต่ว่าคุ้มเหล็กก็จะขาดบัดนี้ไปใส่แป้งก็จะใส่บ่ได้เดี๋ยวต้องเตรียมอีกจักชุดครับ อุปกรณ์ ไอ้ พวกผ้าพวกหยังเราต้องมันพร้อมครับผม ถ้าพร้อมก็แล่นสำบายสิ่งที่เราต้องเตรียมนะสำหรับสายร่องครับผม มีผ้าลายเอาไว้ถ้าธรรมดาพื้นนี่มัน กว้างประมาณ3 เมตรนี่เอาไว้ถ้าปูพื้นครับผมแต่ว่าเหล็กบ่ได้ปูพื้นผมก็เลยเอามาคุ้ม กัน ข้างเทิงครับผมโอเคเดี๋ยวผมเก็บผ้าใบชุดนี้แล้วก็จะเปิดผ้าฝ้าให้เบิ่งอีกเที่ยนึงครับ พับผ้าใบหนังเรียบร้อยบัดนี้ก็จะเก็บผ้าฝ้าครับผมก็พับขึ้นจังซี่แหละครับผมถนัดแบบใดเอาแบบนั้นเด้อบ่มีรูปแบบที่ตายตัวเอาที่มันสำบายเจ้าของครับผม สำบายกับหน้างาน อันนี้ผมก็จะพับแล้วก็จะพับเครื่องฟังอีกเที่ยนึง เอา ฝั่งนี้ขึ้นมาเนี่ย ครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนบางคนก็จะมีเป็นผ้าใบผืนสำรองครับผมเป็นผ้าใบจังซี่ล่ะแต่ว่าอีกผืนนึงเอาไว้ถ้าคลุมแทนอันนี้ก็ได้ครับผมก็แล้วแต่ ผู้ใดมีแบบใดครับผม แต่ว่าสำคัญก็คือนั่นแหละครับ เน้นปลอดภัยแล้วก็ กันน้ำ แล้วก็บ่ให้ เอาม้วนมาเลยน้องเท่านั้นล่ะม้วนมาเลย บ่ให้เหล็กนี่เห็นไหมครับ เหล็กมันจะกัดผ้าใบเฮานี่ถ้าเฮาบ่ห้อง นี่เห็นไหมอันนี้ผมก็ห้องแผ่นโฟมแผ่นฟองน้ำกัน มันจะมีนี่ครับ เนี่ยมันจะมีแบบจังซี่นะ เป็นหัวเหล็กเป็นส่วนหัวท้ายแล้วก็เป็น ห้อยมัดจังซี่ครับ ก่อนจะคุ้มผ้าผมก็จะทุบๆลง โอเคเท่านั้นละม้วนเลยน้อง นี่ครับผม สิ่งที่อันตรายแหละก็ต้องระวังเฮาก็เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งหยังมันเป็นตาถืกผ้าเฮาบ่ครับ กันล่ะครับคันผ้าใบขาดมาไปซ่อมไปปะแต่ละแผลนี่ก็โอ้เป็นเงินเฮาเบิดซุบาทซุสตังค์ครับผม แล้วก็ เสียเงินบ่เท่าใดบัดนี้ถ้าฝนตกน้ำรั่วน้ำซึมเข้าเหล็กเป็นสนิมจังซี่เขาเจ้าก็ ตีเข้มตีหยังก็เสียเวลาเสียอันนี้เฮาครับผม เนาะนี่แหละครับ อันนี้ผมก็จะแก้ ไอ้ปลดสเตย์ครับบัดนี้ นี่ปกหัวท้ายไว้เห็นไหมครับ นี่ เสีย ปึ๊บนี่เบิ่งส่วนฟังเห็นไหมครับนี่ ถ้าบ่ทุบไปอย่างมันจะเกี่ยวผ้าใบเฮา นี่จังซี่ก็ต้องทุบลงครับนี่ ครับ โอเค มัดเลยน้องมัดเลย มัดแล้วก็จะได้ปลดสเตย์ครับผมเอา ขั้นตอนนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ นี่ครับการรัดสเตย์ของผมก็จะรัด ห่อไว้ก่อนครับผมเนี่ยรัด อันละสองตั้งละสอง เอ้าอันนี้เหยียบไปรถลูกพี่เหยียบไปรถ ผมเนี่ยประมาณนี้ไอ้น้องมันเก็บอยู่เนี่ยการมัดก็จะมัดมันเป็นเหล็กเส้นข้ออ้อยพับครับผมเส้นละ10 เมตรแต่ว่าพับแล้วก็จะประมาณ5 เมตร เฮ็ดเป็น2ตั้งนะรวมเบิดจะมีอยู่26มัดครับผมเจอก็จะนี่แหละครับ รัดสเตย์คาดจังซี่ คาดอันละ2ฝั่งพุ่นก็2บัดนี้ก็จะรัดใส่กับโครงสร้างรถอีก อันละ2เป็น4ครับผม เนาะรัดกันไว้ถ้าผู้ใดมีโซ่ก็ใส่โซ่ก็ดีครับผมปลอดภัยแข็งแรงดีแต่ว่าผมบ่มีนะผมก็ใส่สเตย์รัดไปก่อน แล้วก็การขับก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับผมโอเคช่วงนี้ผมจะ เก็บสเตย์ นี่ครับผมเอาผ้าแผ่นยางห้อง มาก็จะประมาณ อึ๊บ ลงไปเลย นี่เห็นว่าครับมันเป็น ขอบฟังเสียงมันกินผ้าใบโตแท่งผ้าใบดีขนาดเขาต้องทุบๆลงแล้วก็ หาแผ่นโฟมแผ่นยางห้องครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเก็บสเตย์ก่อน ครับผมเรียบร้อยครับผมอันนี้ เก็บแผ่นโฟมเก็บยังเรียบร้อยแล้วก็จะม้วนสเตย์เก็บ นี่ครับผมสเตย์เพื่อ ประหยัดเวลาผมก็ดึงๆลงมาแล้วก็ทำมาม้วนเทียเดียวเลยครับผมเนาะนี่แหละครับ การขึ้นมากับมีไม้ห้องมี นี่แหละครับ บางเที่ยก็เป็นเหล็กเส้นตรงบางเที่ยก็เป็นเส้นพับแล้วแต่ออเดอร์ครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียม สำหรับเรียนงานเหล็กนะอันนี้สำหรับของผมที่เตรียมมาเด้อที่ผมมีก็จะมีไม้ห้องครับผม ขนาดจัก ขั้นได้หนาซีก็ดีครับผมหนาซียาวจัก2 เมตร 50พอดีพอดีกับพื้นรถเลย แล้วก็จะมีแผ่นโฟมเอาไว้กันเหล็ก กัดผ้ายางกัดผ้าใบเฮาครับผมแล้วก็จะมี เป็นผ้าใบหนังคุ้มกันฝน 100% ครับผมกันน้ำ 100% กับผ้าฟางผ้าสีฟ้าเฮาล่ะกันเวลาเฮาดึงผ้าใบนะบางเที่ยองศาหรือว่าผ้าใบเฮามันอาจจะยาวซ้ายยาวขวายาวหัวยาวหางสิเฮาก็ดึงได้มันจะลื่นเลยครับมันจะบ่ได้ไปเกี่ยวหันเกี่ยวนี่ก็สิได้ถนอมได้เซฟผ้าใบเฮาครับผม เนาะสำหรับงานเหล็กมื้อนี้ผมเอางานมาลงอยู่โกบอล กะเป็นแนวทางครับผมสำหรับมือใหม่เด้อสำหรับผู้เพิ่นเป็นมืออาชีพแล้วเพิ่นมีอุปกรณ์ครบก็บ่ได้ยากหยังดอกครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่นะผมก็แนะนำจากมุมมองของผมที่ว่าเป็นมือใหม่มากคือกันครับผมหัวตะพึ่งได้มาขับได้บ่กี่เดือนครับผม เนาะ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ล่ะถ้าผู้ใดมีความคิดเห็นหรือว่ามีแนวทางดีๆก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ